เอาเลยเนาะ
พร้อมนะไปนะ
เอาเลยนะคะ
อ่ะเด็กๆแนะนำตัวกันเลยค่ะ
โอเคครับสาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับพวกเรา DVI
ต่างครับ
ปอครับ
แฟรงค์ครับ
โอ้ครับ
สมุยครับ
ชีต้าครับ
โอเคพูดถึงโชว์เมื่อกี้หน่อยเราได้ปล่อยของอะไรบ้าง
เรียกได้ว่าเป็นเพลง debut single ของพวกเราฮะคือเพลง Sugar ครับผมก็เป็นเพลงแรกของพวกเราเลยนะครับที่ได้ปล่อยตัวแบบ Official ในครั้งนี้ครับผม
ใช่แล้วนอกจาก Sugar นะครับก็ยังมี To The Top แล้วก็ยังมีโชว์พิเศษอีกหนึ่งโชว์นะครับอีกสองโชว์ที่เราได้โชว์กันไปก็ประทับใจมากที่ได้มาโชว์วันนี้แล้วก็ตื่นเต้นมากแล้วสนุกมากหวังว่าทุกคนจะประทับใจกับโชว์ที่พวกเราทุ่มเทซ้อมกันมาอย่างหนัก
โอเคเห็นมันมีช่วงที่ให้แต่ละคนได้โชว์ความสามารถอย่างเช่นแบบว่า main rap สามคนอะไรอย่างเงี้ยเล่าหน่อย
โชว์ position นะครับผมก็รอบนี้โชว์ position เราได้แบ่งได้แบ่งออกเป็นสามประเภทก็คือร้องและแรปและก็เป็นเต้นรวมครับผมชีต้ายังฮะฝั่งแรป
ก็จริงๆพูดพูดถึงทุกฝั่งเลยผมรู้สึกว่าโชว์ครั้งนี้มันพิเศษตรงที่มันเหมือนเป็นโชว์ family อะครับใช่เราไม่เคยมีโชว์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วแบบเราก็ได้โอกาสมาโชว์กับทั้งพี่พี่ TRINITY ด้วย แล้วก็น้องๆ บี เอ็กซ์ ดี ด้วยครับเราก็รู้สึกว่ายินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในโชว์นี้ครับก็คิดว่าเรียกได้ว่าได้ทำครบทุก part แล้วก็ฝากสนับสนุนต่อไปด้วยนะ
อ่า
ฝากด้วยนะครับ
โอเคร่วมงานกับศิลปินแบบต่างชาติญี่ปุ่นใช่ไหมเออรู้สึกยังไงบ้างมันมันสำคัญยังไงมันดียังไงอะไรเงี้ย
รู้สึกแบบตอนแรกที่ผมรู้ว่าต้อง collab กับเขาก็รู้สึกว่าตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นมากเพราะว่าเราเพิ่งเป็นวงที่เราเป็นแบบเรียกว่าเป็นน้องใหม่อะครับแล้วแบบว่าเราได้โอกาสที่สำคัญขนาดนี้ก็เราก็รู้สึกว่าเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดเพื่อไม่ให้แบบว่าประเทศเราเสียหน้าอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกเหมือนกันไหมแบบ
ครับก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยครับ
ครับผม
มันจะสร้างโอกาสอะไรยังไงไหมแบบฐานแฟนที่นู่นได้เห็นเรา
อืมผมคิดว่าการ collab ของเราครั้งเนี้ยครับมันคือการเปิดโอกาสใหม่ๆ ในด้านดนตรีอะครับเป็นการที่เราทำลายกำแพงทางภาษาเนาะดนตรีไม่มีกำแพงก็คือเราใช้ดนตรีเนี่ยมาเป็นจุดเชื่อมระหว่างประเทศของเราในสองประเทศนะฮะ
คนไทยอาจจะได้รู้จักฝั่งญี่ปุ่นมากขึ้นดนตรีของทางฝั่งญี่ปุ่นมากขึ้น ทางฝั่งญี่ปุ่นก็อาจจะได้รู้จักความเป็นประเทศไทยมากขึ้นด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ
ได้เรียนรู้การทำงานยังไงบ้างอะวัฒนธรรมเขามันทำยังไงไหมเออ
ก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างตอนแรกก็รู้สึกว่าค่อนข้างต่างอะไรเงี้ยแต่พอเราได้ทำงานร่วมกับเขาเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาปรับตัวเข้าหาเราเราก็เป็นเข้าหาเขาเลยผมรู้สึกว่ามันทำให้การทำงานมันไหลลื่นแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้มีความกังวลอะไรเลยตอนที่เราทำงานด้วยกันอะไรเงี้ย
ไปแล้วจะจะมีอีกไหม
โอ้
ย
อันนี้ต้องรอเซอร์ไพรส์
รอ
ขอเก็บไว้ก่อนดีกว่า
หมายถึงนอกจากญี่ปุ่นก็อาจจะ อนาคตยังไงบ้าง
ถ้ามีโอกาสในอนาคตก็อยากทัวร์รอบโลก
เพราะฉะนั้นรอติดตามนะครับทุกคน
เออเด็กๆคาดหวังวงการ T-Pop ยังไงอะวันวันนี้มันดูบูมมากเลยเนาะคาดหวังยังไง
เรารู้สึกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีดีกว่าครับ เป็นจุดเริ่มต้นของวงการในที่ทำให้ทุกคนผู้ฟังได้เห็นว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีคนทำงานเพลงผลิตผลงานเพลง ผู้ที่อยู่เบื้องหลังที่มีความสามารถมากๆ เรารู้สึกว่ามันเป็นจุดที่ทำให้ทุกคนแบบ รู้ว่าเนี่ยประเทศไทยของเราอ่ะไม่แพ้เลยนะไม่แพ้ชาติใดในโลกในเรื่องการผลิตผลงานด้านเพลงเลยครับ
สุดท้ายฝากฝากเรื่องสปูกับแฟนๆเนาะ
ครับผม
ก็พวกเรานะครับ ดี วาย นะครับ ขอฝากตัวพวกเราเข้าไปในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับผม รับอุปการะพวกเราด้วย
แล้วก็ติดตามพวกเราได้นะครับที่โซเชียลมีเดียครับ ทุกช่องทางทาง Official DVI ครับ
ครับ
ครับผม
โอเคค่ะ โอเคแล้วเนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ทุกคนถ่ายรูปก่อน
Welcome to Star Society.